ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ลิเวอร์พูลไทย เก้าสิบเก้า นะครับ วันนี้เราก็นำคลิปสุดคลาสสิกของพี่เลี้ยงที่คลาสสิกที่สุดในโลกก็ว่าได้นะครับติอาโก้ อาคันทาร่านะครับ รับการสื่อสารจากเจอเกนคล็อปแล้วมาสื่อสารต่อให้ดาร์วิน นูนเญซนะครับ นี่แหละครับคือพี่เลี้ยงที่สุดแสนจะคลาสสิกที่สุด ที่ จะช่วยให้เจอเกนคล็อป ปลุกปีศาจร้ายในตัวดาร์วิน นูนเญซนะครับ พวกเราต้องเป็นกำลังใจให้ดาร์วินนะครับ มีเวลาอีกมากนะครับในการปรับตัวของดาร์วิน นูนเญซเอาใจช่วย ให้เขาทำประตูแรกในสีเสื้อลิเวอร์พูลของเราให้ได้เร็วๆนะครับ สู้ๆนะดาร์วิน นูนเญซ